เก็บได้ไหมคะ
ตรงกลางเลยเหรอ คุณยืนตรงกลางไหม
โอเคเริ่มได้เลยนะคะ
อ่ะสัมภาษณ์เอาละ เชิญเลยครับ
โอเคค่ะทั้งคู่คะวันนี้พรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกที่ได้ร่วมงาน
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าพี่ๆสื่อ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เราตั้งใจทำกันออกมา แล้วก็มีได้เสียงตอบรับที่ดีผมก็ดีใจมากเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรเสริมไหมครับ
ครบหมดแล้วมั้งคะเนี่ย
ครบหมดแล้วครับใช่
ขอบคุณที่มาวันอาทิตย์นะครับโอ้โห
<laughs> ใช่ใช่
ใช่
จริงรบกวนเลย
อย่างตัวเลือกเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับลำไส้อะไรเงี้ยเราจะเลือกยังไงให้มันดีต่อสุขภาพของเราคะค่ะ
หมายถึง
เลือกหมายความว่าไงครับ
ว่าเลือกยังไงนะคะ
ผลิตภัณฑ์ค่ะ
ของเราครับผม
อ๋อเรามี เรื่องของเรา
เรื่องของเรา
<laughs> เรื่องของเราค่ะ
คือสีฟ้าคือ ตัวสีฟ้าคือ Flow Pro นี่สำหรับลำไส้นะครับคนที่เป็นปัญหาเรื่องลำไส้รวมๆคือเป็นโปรไบโอติกส์ที่มันรวบรวมทุกอย่าง
ใช่ ลำไส้รวมๆ ใช่ค่ะ
แต่ไอตัวสีเหลืองจะเป็นตัว
Allergy Pro
Allergy Pro
สำหรับภูมิแพ้โดยเฉพาะใช่ค่ะเหมือนแบบว่าจริงๆคือตัวโปรไบโอติกอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าเราอาจจะ
สำหรับภูมิแพ้ใช่ครับ
add ตัวที่เด่นในเรื่องของด้านภูมิแพ้ในสูตรของภูมิแพ้ค่ะใช่สำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้หนักๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นตัว Allergy Pro ได้
ครับผม
ค่ะ
แล้วอย่างตัวสีเหลือง
ใช่ค่ะส่วนเนี่ยค่ะตัว
นั่นแหละครับ
เหมือนกันเหมือน
สีเหลืองใช่ค่ะแต่ถ้าตัวสีฟ้าจะเป็นตัว gut ค่ะก็คือลำไส้โดยรวมเรื่องภูมิคุ้มกันด้วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยค่ะ
ตัว product นี้มันตอบโจทย์เรายังไงบ้าง
ตอบโจทย์เรายังไงบ้างก็ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันค่อนข้างมาก
เอาอย่างแรกเลยคือรสชาติอร่อยครับ
ค่ะ
รสชาติอร่อยด้วยแล้วก็ทานง่ายกลืนง่าย
ทานง่าย ใช่ คือไม่ต้องดื่มน้ำตามนี่คือข้อดีที่สุดของ
ใช่
Prove Plus เลยเพราะว่าการที่แบบว่าเราสามารถทานโปรไบโอติกโดยที่แบบไม่ติดคอไม่แคกไม่เหนียวเป็นก้อนแล้วไม่ต้องดื่มน้ำตามอ่ะจะทำให้การทาน Prove Plus ของเราเนี่ยทานตอนไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้แล้วทานง่ายมากๆค่ะ
แต่แนะนำให้ทานตอนเช้าตอนท้องว่างแล้วก็เราจะมีเทคโนโลยีหลายอย่างที่แบรนด์อื่นไม่มีอย่างเช่นไอ้ที่เคลือบ
ใช่ ค่ะ 5ชั้น
ห้าชั้นอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้ตัวโปรไบโอติกของเรามันอยู่ได้นานก่อนที่มันจะเข้าไปในลำไส้ครับเพราะธรรมดาส่วนใหญ่พอเข้าไปปุ๊บมันจะเหมือนจะตายเลยแต่ตายเลยซะส่วนใหญ่แต่ว่าของเราเนี่ยมันจะทำให้อยู่ได้นานกว่าก่อนที่มันจะไปละลายในท้องครับในลำไส้ครับ
ใช่
ใครทานได้บ้างคะตัวเนี้ยตั้งแต่เด็กถึง
เด็กก็ทานได้ค่ะได้ตั้งแต่
3 ขวด
3 ขวบครับ
3ขวบขึ้นไปค่ะเพราะว่าจินเจอร์ก็ทานอยู่
เพราะว่า น้องน้องจิเจอร์ก็ทานอยู่ทุกวัน
ทานทุกวันเลยตื่นเช้ามา
ฉีก กินเองเลยครับ
ไม่ยังฉีกไม่ได้
ยังฉีกไม่ได้
<laughs> ตื่นเช้าทุกเช้าตอนนี้ลูกตื่นเช้ามามามีกรอบโปรไบโอติกหน่อย
อ่า
นี่อะไรอย่างเงี้ยต้องทานทุกวันใช
ใช่
่ ค่ะ
สำหรับ ทางผู้บริหารค่ะ อยากถามถึงความร่วมมือ จุดเริ่มต้นของการร่วมมือกัน แล้วก็เหตุผลสำคัญค่ะที่ร่วมมือกันมาอย่างยาวนานถึง 25 ปีค่ะ
คือจริงๆผมว่ามีความจริงใจของกันและกันเนาะผมว่าพี่เวลาคุยกับคุณแม่คุยกับครอบครัวเขารู้สึกว่าเออเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่ให้ใจของกันและกันนะครับแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆเปิดตัวมาเราก็ไม่ได้ขายป้องปังอะไรกันแต่ว่าทุกคนบอกว่าเฮ้ยเรามาช่วยกันเรามาทำให้มันดีเรามาคิดหา solution ร่วมกันเราไม่มีการโทษกันและกันครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
รบกวนผู้บริหารนะคะรบกวนพูดถึง จุดยืนและกลยุทธ์ของทางแบรนด์ในตลาดโปรไบโอติกในตลาด Preventative Health ในประเทศไทย
ครับผมจริงๆก็จุดยืนหลักๆเป็น price performance นะอย่างที่บอกว่าstrain คือโปรไบโอติกมีหลาย strain นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุก strain ที่จะมีความแข็งแรง ผ่านกรดในท้องแล้วก็ให้ performance ที่ทำให้มันเห็นผลจริงๆอะนะครับจริงๆก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าตัว Product ที่เราคิดค้นมาเนี่ยเป็นสูตรที่ proof แล้วในไต้หวันในญี่ปุ่นในฝรั่งเศสในอเมริกาแบรนด์ต่างๆ ก็มาสั่งกับโรงงานนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้น่าจะมี performance ที่ดีเทียบกับตลาดครับ
Can Mr. Steve also talk about the level of technology and R&D that you bring to the brand?
Yeah, sure. So happy to talk about that. <laughs> So we've been developing Syngen Biotech, our leading probiotics manufacturer, have been developing and researching probiotics for 30 years now. And each year we put in more than 100 million in R&D. So we have quite a few R&D personnel. And what we do is that we always look for new clinical evidence. And so we conduct clinical trials in humans, animals, in order to prove that there are real health benefits to our probiotic strains. And we always, in every year, we do look for new strains, whether that's in Taiwan or other countries, in order to really bring health benefits to people.
เดี๋ยวสรุป ให้ก็ได้ คือจริงๆจริงๆให้ก็อย่างที่คุณสตีฟเล่านะครับ Syngen Biotech ทำมาแล้วกว่า 30 ปีครับ แล้วก็ ให้ความสำคัญกับการวิจัยมากๆปีทุกๆ ปีเนี่ยมีนอกจากจ้าง นักวิจัยที่มีdoctor degree อะไรต่างๆนะครับ ก็มีลงทุนกว่า100 ล้านเพื่อหา strain ใหม่ๆ หาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หาเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามา แล้วก็อยากนอกจาก strain ที่มาของโปรไบโอติกที่มาจากไต้หวันนะครับ ก็อยากเริ่มหาจริงๆ ตอนนี้ก็เริ่มคุยกับทางโปรไบโอติกเมืองไทยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์จากศิริราชอาจารย์ จากมสว ที่ทำเรื่องโปรไบโอติกก็หา strain เพื่อพัฒนาร่วมกันนะครับ จริงๆ สุดท้ายผมว่าโปรไบโอติกมันไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ ก็หา strain ที่มันตอบโจทย์กับ gut health ของคนไทยจริงๆครับ
ค่ะอยากให้ทั้งคู่ฝากหน่อยค่ะกับ product นี้ค่ะ
ฝากเลยค่ะ
ฝากเลยค่ะฝากก่อนเลยค่ะ
ฝากเลยค่ะ
ก็ <laughs> ฝาก Prove Plus หน่อยนะครับก็คือเราตั้งใจกันทำออกมานะฮะครอบครัวผมก็ คือห่วงใย ครอบครัวเราห่วงใยกันแล้วก็อยากจะ ให้สิ่งที่ดีที่สุดของกันและกันนะครับเราเลยทำตัวนี้ออกมา2ตัวเพื่อที่จะให้ลำไส้ของคนไทยสุขภาพของคนไทยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นครับผม
ปีหน้าก็จะมีผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะครับพี่แล้วก็มีตัวสลิม
โอ้โห ครับผม
กินแล้วหิวน้อยลง
อ๋
ครับผม
อ๋ออันนี้น่าสนใจเหมื
อ
อนมีคนปักใช่ไหมอันนี้แค่กินก็พอแต่ว่าเรื่องใจ
ลำไส้ก็ดีขึ้นด้วย
ว้าว
ก็ดีขึ้นด้วยครับตัวที่หนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ sleep ยังไม่ได้ อ๋อ Women's Health ครับหรือว่าสุขภาพของผู้หญิงครับก็
ว้าว
มี ดีจากภายในแล้วก็จะลดกลิ่นครับอัน
ครับผม
อ๋อ
นี้ครับอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ